นี่ แล้วทำไมไม่ยอมขับรถมา
แล้วถ้ากาดขับรถมา จอดหน้าออฟฟิศล่าแล้วมีคนจำได้ก็แย่ดิ มีออฟฟิศจริงจังแล้วเนาะ ดีใจด้วยนะล่ะ วางระบบดีๆล่ะ คำนวณเงินดีๆ ตอนนี้ขายของมันลำบาก ขนาดห้างใหญ่ๆเนี่ยยังเหนื่อยกันน่าดูเลย
ล่าขอโทษนะ ขอโทษที่ล่า ไปได้ช้ามากเลยอะ
ไอ้บ้า จะขอโทษทำไม ล่าไม่ได้ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สักหน่อย
ต่อจากเนี้ย ถ้าเกิดว่าต้องไปเจอกับลูกของนิวัฒน์อีก เมสเสจบอกล่านะ ส่งโลมาด้วย และถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่รู้สึกไม่โอเคก็โทรหาล่าได้เลย แล้วตอนเนี้ย กาดคิดถึงแต่เรื่องแม่ก็พอ แม่สำคัญที่สุด ยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอื่นนะ
แล้วถ้าแม่ไม่หาย ถ้าสุดท้ายกะต้องไปแต่งงานกับคนอื่นจริงๆ เราจะทำยังไงกันดีอะ
ล่าว่า มันยังไม่น่าเร็วๆนี้หรอก ล่าว่าเรายังพอมีเวลา ล่าสัญญานะ ถ้าแม่กาดแข็งแรงเมื่อไหร่ ล่าจะพากาดกับแม่ออกมาทันทีไม่ว่าตอนนั้นล่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมแค่ไหนก็ตาม แต่แม่กาจะ ทนได้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ออกมาแล้วมันอาจจะต้องมี ลำบากบ้าง
ไม่มีอะไรลำบากกว่าการที่ต้องอยู่ที่เถากุหลาบอีกแล้วอะ คืนนี้ขออยู่ที่นี่ได้เปล่า คืนนี้กาดขออยู่ที่นี่นะ กาดไม่อยากกลับบ้าน
หมายถึง ตอนที่เนี่ยเหรอ
อืม ไม่ได้เหรอ
ได้ดี แค่วันนี้เพิ่งย้ายมาเตียงอะไรมันก็ยังไม่มีแล้วจะว่า เดี๋ยวล่าคงหาให้ได้แหละ
ถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้เธอพร้อมเดินไปกับฉัน
ได้หมดเลย
โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหมทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า